สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพบกับน้องหนุ่มนะคะ แล้วก็น้องภู <laughs> พบกับน้องหนุ่มและน้องภูค่ะ ก็วันนี้นะคะก็จะมาแถมข้าวหลามนะคะ เข้าฤดูหนาวแล้วค่ะ ก็จะมาแถมข้าวหลามกันมาเผาข้าวหลามกันนะคะ ทุกคน <laughs> น้องภูสวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ ค่ะ ไม่ได้เจอกันนานเลยเนาะ <laughs> ก็วันนี้น้องหนุ่มก็จะพาพี่ๆนะคะ มาเผาข้าวหลามกันนะคะ เพราะว่าที่เชียงตุงตอนนี้หนาวแล้วค่ะดูสิแต่งตัวหนาๆกันเลย <laughs> ค่ะ ว่าเอ่อเผาข้าวหลามกี่บอกเนาะแล้วก็วิธีทำข้าวหลามยังไงนะคะ ก็มาชมกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคน ที่เชียงตุงนะคะ ตื่นเช้ามาหนาวมากเลย หมอกเหมยก็เต็มหมดเลยนะคะทุกคน แล้วก็แม่นะคะก็จะแถมข้าวหลามแล้วก็ไปเผาค่ะตอนเช้านี้นะคะ ถ้าแบบว่าอาอากาศแบบหนาวๆเนาะหมอกเหมยลงเนี้ยเราก็จะเผาข้าวหลามกินนะคะ แล้วก็หิงไฟไปด้วยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นข้าวใหม่นะคะข้าวใหม่ข้าวนาหลวงเนาะข้าวนาปังเอ้ยไม่ใช่นาปังสินาปีนี่นะคะข้าวเหนียวนาปี ก็จะออกใหม่ข้าวใหม่เนี่ยก็จะนุ่มๆหอมๆอะไรแบบนี้เนาะก็จะมีถั่วลิสงแล้วก็มีถั่วดินเนาะแล้วก็มีมันม่วงแล้วก็ใส่น้ำตาลแล้วก็ใส่กะทินะคะลงไปค่ะนี่อันนี้ก็จะเป็นข้าวหลามเชียงตุงนะคะ เราผสมกันแล้วเนาะเราก็จะมาใส่ในบอกกระบอกข้าวหลามเลยดีจ้า ที่ไหนหนาวหรือยังคะแต่ว่าที่เชียงตุงนี้หนาวแล้วค่ะก็เลยจะกินข้าวหลามกันแล้วข้าวหลามนี่กินหลายรอบมากๆแล้วนะคะกินประมาณสามรอบสี่รอบแล้วค่ะถ้าช่วงฤดูหนาวเนี่ยก็จะกินข้าวหลามเนาะแล้วก็จะ ทำข้าวปลุกงาค่ะตอนเช้าเนาะก็จะไม่ทำกับข้าวเช้านะคะเพราะว่าเราหิงไฟไปด้วยกินข้าวหลามอุ่นๆไปด้วยแบบนี้นะคะว่าตอนเช้าพรุ่งนี้จะหนาวแค่ไหนมีหมอกเหมยไหมนะคะน้องหนุ่มก็จะถ่ายให้พี่ๆได้ชมกันนะคะบรรยากาศที่เชียงตุงหนาวแล้วค่ะแต่วันนี้หมอกเหมยเยอะมากๆเลยนะคะวันนี้ก็เลยไม่ได้ถ่ายค่ะก็เลยจะมาถ่ายให้ดูพรุ่งนี้นะคะตอนนี้ก็เมฆกำลังแถมข้าวหลามสามสามกระบอกเลยพี่ๆว่าจะหมดหรือจะหมดไหมกระบอกยาวขนาดนี้สามกระบอกเลยนะหมดค่ะ <laughs> นี่ ที่ไหนเอ่อกินข้าวหลามเหมือนกันว่างไหมนะคะ เวลาฤดูหนาวอะไรแบบนี้เนาะ ข้าวหลามที่เชียงตุงก็จะบอกยาวๆแบบนี้เลยค่ะ ไม้ข้าวหลามที่เขาเขาก็จะขายนะคะ เขาก็จะมาขายที่ตลาดค่ะ แต่ว่าเราต้องซื้อแล้วก็มาทำเองแบบนี้ค่ะ เขาก็จะมีปลูกขายอะไรแบบนี้เนาะ มันจะไม่ใช่ไม้ไผ่นะคะ มันจะเป็นไม้ข้าวหลามค่ะ มันจะวางกว่าหรือเปล่านะแม่ วางกว่าไม้ไผ่หรือเปล่า อ๋อ โอเค ไว้เจอกันพรุ่งนี้นะคะ วันนี้ก็จะแถมข้าวหลามแล้วก็แช่เข้าไว้ทั้งคืนก่อนนะคะ ไว้เจอกันพรุ่งนี้ตอนอ่าเช้าๆเนาะว่าจะมีหมอกเหมยเยอะแค่ไหนนะคะทุกคน ตอนนี้นะคะ ก็จะเป็นตอนเช้ามืดเลยค่ะ ตื่นมาเช้ามืดมากเลย อยากให้เห็นหมอกเหมยนะคะ แต่หนาวมากทุกคน นี่เมย์ก็มาเผาข้าวหลามแล้วนะคะ เผาประมาณสามบอกอันที่อ่าอันที่แถมไว้เมื่อวานเมื่อคืนนั้นเนาะ หนาวมากเชียงตุงหนาวมากเลย นี่ก็บรรยากาศตอนที่เช้ามืดนะคะ ยังไม่เห็นหมอกเหมยเนาะ ถ้าสว่างก็จะเห็นหมอกเหมยนะคะ แล้วตอนสว่างก็จะถ่ายหมอกเหมยให้ดูอีกทีนึงนะคะ ไปดูไปดูเมฆก่อน หนาวเกิน ทุกคนที่ไหนหนาวบ้างคอมเมนต์บอกกันล่างนะทุกคน แต่ที่เชียงตุงหนาวมากเลย แทบไม่อยากลุกออกจากที่นอนเลยนะคะ ใส่เสื้อแค่ใส่เสื้อตัวเหลียวนี้ไม่ได้เลยจ้า นี่ถ้าเผาข้าวหลามไปเฉียงไฟไปเลยก็จะอุ่นๆนะคะ แต่ว่าข้อเสียคือจะเหม็นเหม็นควัน <laughs> ไล่กลิ่นควัน นี่ข้าวหลามของเรา อันนี้ยังไม่สุกนะคะ ต้องเผาให้อ่าไม่ไหม้ทั้งหมดเลย ไม่ไหม้ก็ไม่ใช่ให้ลำๆแบบทั้งหมดเลยนะคะ ถ้าไม่งั้นอาจจะไม่สุกนะคะ ถามว่าเผาแบบนี้เขาจะเขาจะไหม้ไหมไหม้เลยค่ะ ที่เผาข้าวหลามแล้วก็จะมีที่หน้าว่านเลยนะคะ นี่ก็จะเป็นข้าวนาปีที่เราทำเสร็จแล้วเนาะ ปีนี้ได้แค่นิดหน่อยเองค่ะ ก็จะไว้กินแล้วก็ไว้แถมข้าวหลามไว้อะไรแบบนี้นะคะ นี่จ้า ไหนซังเออ เข้าประตูเลยเข้าประตูไปเลย ขี่ออกเอ็นรอกันไหนรอเฮ้ย หนาวมาก นี่ก็สวนหน้าบ้านนะคะ นี่ตอนหนาวๆนี้เนาะทุกคนก็ยังไม่ตื่นนะคะ ทุกคน แต่เราตื่นแล้วเพราะว่าเราต้องรีบมาเผาข้าวหลามนั่นเองค่ะ ข้าวหลามเชียงตุงบอกก็จะยาวๆใหญ่ๆแบบนี้เลย ก็จะเอาข้าวแถมไปเลย สุกแล้ว ถ้าสุกแล้วไว้มาลุ้นตอนสุกอ่าด้วยกันนะคะ ตอนนี้ก็ให้แม่เผาไปก่อน เป็นบรรยากาศตอนเช้านะคะ ตอนนี้ก็สว่างแล้วค่ะ แต่วันนี้ไม่มีหมอกเหมยเหมือนเมื่อวานนะคะ แต่ว่าลมหนาวมีอยู่นะคะ วันนี้ไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่ค่ะ นี่ ข้าวหลามก็เหลือแค่วอกหนึ่งค่ะ <laughs> กินไปแล้วสองวอกอร่อยมากๆเลย นี่บรรยากาศตอนเช้าที่เชียงตุงนะคะ ช่วงนี้หอมหนุ่มก็ไม่ได้ไปไหนเลยนะคะ อยู่แต่บ้านค่ะ หอมหนุ่มก็จะถ่ายบรรยากาศตามบ้านอะไรแบบนี้ให้พี่ๆได้ชมกันนะคะทุกคน ข้าวหลามอันตีแถมเมื่อวานนั่นค่ะ อันนี้ก็เผาสุกยาว นี่ หอมบ่หอม กินเมืองกับเจ้าเจ้ามันจะอีค่ะ มันโดยแฮทพักยาวกินข้าวหลามแตนมือเจ้า วันนี้หมอกเหมยป้อมมีค่ะ แล้วก็กึดแทงวอกหนึ่ง เสียงสองวอกกึดวอกหนึ่งค่ะ กินแต้นข้าวเจ้ากำเดียว นี่นะคะก็เป็นข้าวหลามที่เรา แถมเมื่อวานนั้นค่ะ นี่ รสชาติก็จะหอมๆโนๆไว้เนาะ เดี๋ยวเราไม่ค่อยไม่ค่อยหวานนะคะ เพราะว่าเราใส่หวานน้อย เรากินแทนข้าวเช้าเลยค่ะ เราไม่ทำกับข้าวแล้วนะคะ ตอนเช้าค่ะ ไม่ไปหรอกมาตลอด ข้าวใหม่นุ่มๆ สามบอกเลย กินทั้งวันเลย <laughs> นี่ข้างในก็จะใส่โอ้เยอะมาก ข้างในก็จะใส่ถั่วลินกับมันอะไรอย่างนี้เนาะ อืม เป็นตอนหนาวๆโอเคมากเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จะขอตัวลาเพียงเท่านี้ก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ